ฮัลโหล เฮ้ยมือเปียก มือเปียก มือเปียก มือเปียก
เช่นแล้วพี่ เช่นแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ
คุณจะนั่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ที่ผม
ทางเราโอเค
ผม ผมพร้อมครับ
คุณปิ๊กดูแลคุณเจมส์ด้วยการจากคนไม่รู้จักกันมาก่อน เห็นใน Facebook แล้วก็พยายามติดต่อหาทางจนเกิดเป็นเจมส์จิที่ทุกคนชื่นชอบในวันนี้ได้
ครับ ครับ
คุณบอกผมว่าคุณเป็นคนที่ การจะบริหารหรือดูแลนักแสดงเนี่ย มันไม่ใช่อยู่กันไปเรื่อยๆ ต้องคิดต้องคิดอะไรให้ไว้ให้เขาวางแผนเนี่ยพูดง่ายๆ
ครับ
แผนของคุณกับเขาคืออะไรครับ
ผมว่าวงจรชีวิตของนักแสดงทุกวันมันสั้นมากนะ
อืม
ด้วยด้วยปัจจัยหลายอย่าง โดยเฉพาะการนำเสนอของโซเชียลมีเดีย
อืม
ฮะ จริงๆเราก็พัฒนาจากสิ่งที่เขามี เรามองที่ว่าเขาร้องได้เต้นได้
จุดแข็งเขาคืออะไรจุดแข็ง
แสดง ผมว่าความหลากหลายตรงนี้เลยครับ
อืมร้องได้เต้นได้
มันมันใช่ครับ เล่นดนตรีได้
อ่า
แล้วก็เขาพร้อมที่จะ entertain ทุกคนให้มีความสุข
ครับ
ผมว่านี่นี่นี่เป็นพอมันหลอมรวมกันแล้ว ผมว่านี่น่าจะเป็นจุดแข็งของเขา ผมว่าทุกวันนี้นี่เราอยากนำเสนอเขาให้คนข้างนอกประเทศได้เห็นด้วย
แปลว่าคุณวางแผนว่าวันหนึ่งเขาจะมากกว่าในประเทศ สามารถมีศักยภาพพอที่จะทำงานต่างประเทศได้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
คุณมั่นใจตั้งแต่วันที่คุณต้องขายรถขายของเพื่อให้เขาไปต่อใช่ไหมที่เขาเล่านี่จริงปะ
จริงครับ <laughs> ผมมีฉายาพี่
ฉายาว่า
คุณพ่อ
คุณพ่ออะไร
อ่าเขาเรียกว่าพ่อมีเงินสด
พ่อมีเงินสด
คุณพ่อมีเงินสด
พ่อมีเงินสด
พ่อมีเงินสด
เพราะว่าผมขายรถวันนั้น
อ่า
แล้วก็ผมก็ถือเงินสดไว้ แล้วก็ไปเลี้ยงไปเลี้ยงคนอีกแล้ว
ไปเลี้ยงข้าว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่านั่นคือที่มา
ใช่ครับ แต่ว่าก็ถามว่าจริงๆเรามองเห็นอย่างนั้นด้วยด้วยทุกวันนี้ผมว่าหลายครั้งที่เราเห็นการแสดงของคนของหลายๆชาติที่ได้มีโอกาสมาแสดงในประเทศ
อืม
เขาก็ไม่ได้พูดภาษาไทยเหมือนกับเราครับ ไม่ได้พูดภาษาอะไรมาก
ใช่
นอกจากพยายามที่จะ entertain คนทุกคน พูดน้อยที่สุด แล้วก็โชว์มากที่สุด
แผนที่คุณเลือกจะต้องตรงกับสิ่งที่เขาชอบไหมหรือว่าคุณคิดเองแล้วเขาตามคุณอย่างเดียว
อ๋อต้องต้องต้องมาจากเขาเลยครับ ผมว่า
อ่า
ผมว่าสิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาจากตัวตนของเขาแทบทั้งนั้นเลยครับ
แล้วคุณทำไมไม่ให้เขาได้พาพ่อพาแม่ไปกินข้าวบ้าง หืม
เป็นความผิดผมเองพี่
<laughs> ง่ายๆ
<laughs> เพราะเพราะจริงๆวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมง อย่างที่บอกแล้วฮะ
จ้ะ
เอ่อเรา ทำงานเต็มทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง เราไม่สามารถที่จะแบ่งว่าเออจะนอนได้สักกี่ชั่วโมง
อืม
ใช่เรารู้ว่าบ่อยครั้งหลับอยู่ในรถอย่างเงี้ยฮะก็เพื่อชดเชยเขาจะนอนในห้องได้แค่สองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ามีไหมงานแบบเอ้ยเจมส์จิไม่อยากทำแต่นี่บังคับให้ทำอะไรเงี้ยมีไหมเป็นงั้นไหมหรือว่าคุยช่วยกันคุย
ส่วนมากเป็นอ่าเรื่องของการคุยกันมากกว่าครับเพราะว่าอย่างทำงานเสร็จหลังทำงานเสร็จก็จะมีโอกาสได้คุยกันไปมานั่งคุยกันว่าอันไหนมันดีอันไหนที่ไม่ดี
อืม อืม คุณสอนเขายังไงกับกรณีข่าวไม่ดี
คือ ผมจะบอกเขาเหมือนกันว่าคุณถ้าเกิดคุณอยากสวมมงกุฎ
ครับ
คุณต้องทนแบกรับน้ำหนักมันให้ได้
อ่า
หลายๆเรื่องข่าวต่างๆทั้งดีและไม่ดีที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือ น้ำหนักที่คุณต้องแบกมันไว้แค่นั้นเองเราไม่ใช่คนที่วิ่งพุ่งเข้าหาแต่ความสำเร็จอย่างเดียว
ครับ
ผมว่าความล้มเหลว มันก็ให้อะไรกับเราได้เยอะนะได้ให้เราได้เรียนรู้สิบปี
มีกฎเหล็กหรือหลักการใดไหมสำหรับนักแสดงที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต
ผมว่าณปัจจุบันนักแสดงควรจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานทางด้านดี
ทะเยอทะยาน
ทางด้านดีด้วยนะครับ
ด้านดีอ่ะ
ใช่ครับคนควรจะเห็นงานที่คุณกระโดดเข้าไปแล้วทำให้คนเห็นว่าคุณจริงจังและทุ่มเทกับมัน
อืม
ไม่ว่าผลตอบตอบรับมันจะกลับมาดีหรือไม่ดีก็ตามแต่
อืม
เมื่อเขาไปอยู่รับบทเป็นบทบาทของใครสักคนในละครแล้วเราเห็นแล้วว่าเออแบบทุกคนในในกอง happy อะ
อืม
ทำงานบ้านอ่านบทแล้วก็ ไอ้ความดังเราเราเราไม่ต้องพูดถึงหรอก
อืม
โชคดีก็มีคนดู เราแค่ทำงานให้คนดู
อืม อืมเจมส์จิมีแฟนได้ไหม
<laughs> ถามผมเลยเหรอครับ <laughs> จะถาม
อ้าว
จริงๆผมว่าเป็นธรรมชาติแหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถามคุณได้ไหม
ทุกอย่าง
ได้ใช่ไหมคะเออเห็นไหมสมัยใหม่เขา
ไม่ได้ไม่ได้
ได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
ยังไม่ยังเด็กพี่ดูยังเด็กครับ
ไม่ได้
อันนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบยี่สิบครับ
ยี่สิบยี่สิบครับ
ถ้าสามสิบมีได้ไหมสามสิบ สามสิบสามสิบก็ได้นะ รอไปอีกสิบปีน้องเลย ไม่ต้องรีบยี่สิบห้าได้ไหมยี่สิบห้า
ไม่ได้ไม่ได้
แกเป็นแม่เขาเหรอ โอ้ดูแลกันดิ มองเรื่องนี้ไง
พี่ดูครับ
เรื่องส่วนตัวคุณดูแลขนาดไหน
คือ อ่ามันเป็นเหมือนกับ control แต่ไม่ control อะ
control แต่ไม่ control คือไม่ได้ตึงไปหรือหย่อนไป
ไม่ไม่ไม่คือคือมันมีหลายอย่างถ้าเกิดสมมติว่าอันไหนที่ผมลุกคืบเข้าไปแล้วผมจะดู react ของเขา ว่าเขาตอบกลับยังไงถ้าเกิด ภาษากายมีการปฏิเสธในทีผมก็จะไม่ลุกเลย
ทุกวันนี้คุณมองว่าเราโชคดีที่เขาเป็นอย่างที่คุณคิดตลอดเลยไหม
ผมก็ไม่ได้คิดเรื่องอย่างนี้นะพี่เพราะว่าผม
ไม่ไม่นี่ไม่ได้พูดเรื่องแฟนแฟนแล้วเรื่องงานแล้ว
อ๋อใช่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 ผมบอกเรื่องงานครับคือผมไม่ได้
ข้ามเรื่องแฟน
plan ว่าเราจะต้องมาตรงจุดนี้ไหม เอ่อเหมือนกับเราไม่มี strategy ไม่มีไม่มียุทธศาสตร์ทางด้านนี้เลยอะไรเกิดขึ้นเราก็แก้ปัญหาเฉพาะเฉพาะหน้าจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่มาถึงวันนี้ผมบอกได้อย่างเดียวว่าเราโชคดีมาก
อืม
คือเหมือนที่เขาพูดกันนะครับเทพีแห่งโชคไม่อยู่เคียงข้างคนทุกคนแต่จะอยู่เคียงข้างกับคนที่มีความพร้อมมากที่สุดเท่านั้น ผมว่าวันนี้เขาพร้อม
เขาพร้อม
เขาเต้นได้เขาร้องได้เขาเล่นดนตรีได้เขาแสดงได้ คือเอาแค่ได้ก่อนเนาะ
อืม
แล้วก็วันนี้เขาโชคดี
แล้วต่อไปก็จะเก่ง
ใช่ครับ
อนาคต วางแผนไว้ไหม
ผมว่าวันนี้คือตัวที่ส่งเขาไปสู่อนาคตข้างหน้า เรื่องที่เกาหลีเหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องที่เขาอายุมากขึ้นเขาอาจจะได้ใช้ประโยชน์กับมันว่าเอออาจจะมี Academy เป็นของตัวเอง
อืมอืมอืม
อะไรอย่างนี้ครับแต่ที่เกาหลีมีมากกว่าเรื่องนี้นะครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วก็เหมือนกับที่เราเห็นมีแฟนๆติดตามเขาเป็นล้านนะครับ เพื่อเป็น
เห็นบอกคุณมีจัดกิจกรรมเจอกับแฟนคลับ
ใช่ครับ
ไหนเล่าให้ฟังสิครับ
ก็
อย่ามาทำตาปลือง่วงนอน
ไม่ใช่ ก็มีครับก็มีมี fan meeting ครับ
เป็นยังไงครับ
fan meeting ที่เราจะได้เจอแฟนๆกันทุกๆคนครับ
อืม
แล้วก็เราจะเอาสิ่งที่ที่ทุกคนไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรมาที่เกาหลีมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วย
อ๋อว่าไปฝึกอะไรมาคราวนี้ได้เห็น่เป็นยัง
อา
สยามพารากอน
ไงแล้วเราใครจะรู้ใครเป็นใครซื้อตั๋วหรือเข้าไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคงมีการประกาศอีกครั้งนึงคงมีการจำหน่ายบัตรนะครับ
อ่า
มีการจำหน่ายบัตรครับ
จุได้กี่คน
ห้าพันครับ
ห้าพันคน
ครับผมอยากให้อยากให้ทุก
จะพอเหรอ
<laughs> อ่าเป็นแฟนมีตนะพี่ใหญ่กว่านั้นก็ไม่รู้เขาจะบอกว่ายังไงบ้าง
อ่า อ๋อก็คือก็คือประมาณนี้แหละกำลังดี
ใช่ครับเป็นแฟนมีตครั้งแรกครับ
อ่าก็คือเดี๋ยวจะได้เห็นว่าคุณจะเรียนอะไรมาบ้าง
ใช่ครับแต่ก็ ไปกันด้วยนะครับ
คำถามสุดท้ายครับถ้าให้บอกกับเด็ก ที่เด็กกว่าคุณแล้วมองคุณเป็นไอดอลแล้วมองว่าสักวันหนึ่งผมอาจจะได้เป็นนักแสดงอาจจะได้เป็นคนทำให้คนอื่นมีความสุขคุณจะแนะนำอะไรเขาจากประสบการณ์ที่คุณผ่านมาทั้งดีและไม่ดี คุณจะบอกอะไรกับเขาครับ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ <coughs> เราก็ควรจะทำทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ ให้เหมือนกับว่าพรุ่งนี้เราจะไม่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้อีกแล้ว ถ้าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างผมว่า
โอ้โหมันใช้มรณานุสติเลยนะเนี่ย อ้าวดีนี่นี่อยู่ในศาสนาสอนไว้เลยนะ
ไม่ผมว่าจริงๆครับเวลาที่เราได้ได้ทำอะไรเต็มที่หรือเต็มความสามารถของเราแล้ว เราก็จะมีความสุขเองแล้วทำให้เราคนรอบข้างได้มีความสุขด้วย
เด็กๆทุกคนจงทำทุกอย่างเต็มที่เหมือนกับว่าพรุ่งนี้จะไม่ได้ทำมันอีกแล้วนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่จะทำคุณต้องทำให้ดีที่สุด ขอบคุณมากครับเราจะติดตามงานของคุณต่อไปและอวยพรให้ประสบความสำเร็จมากๆเจมส์จิครับขอบคุณครับพี่ปิ๊กครับขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เดียวครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็เป็นเรื่องดีๆของศิลปินนักแสดงที่เราจะได้ติดตามงานของเขาต่อไปและในเรื่องราวชีวิตของเขาก็เป็นประโยชน์ให้กับใครก็ตามที่จะก้าวเดินในเส้นทางนี้ด้วยนะครับตอนนี้พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเจาะใจในช่วงสุดท้ายครับ
ถามคุณสัญญาว่าเคยทำอะไรไปโดยไม่รู้ตัวว่าทำไปทำไมไหมครับ
บางคนก็ทำตามที่คนอื่นเขาทำงั้นน่ะ
ครับ
เคยไปเดินห้างแล้วไม่ได้จะซื้ออะไรวะล่ะ
อุ้ยเยอะแยะ
ก็ใครๆก็ไปเดินแล้วมาเดินทำอะไรวะเนี่ย